สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มีข่าวมาแจ้งชาวไร่อ้อยเช่นเคยนะคะ ก็คือไทยไม่ได้รับอานิสงส์บราซิลแล้งนะคะ ราคาน้ำตาลไม่พุ่ง กดซื้ออ้อยขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ต่ำกว่าทุนค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดมาฟังกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ สำหรับภัยแล้งนะคะ กำลังจะกลับมาสร้างความเสียหายต่ออุตสาหกรรมน้ำตาลโลก ซึ่งล่าสุดนะคะ ก็มีรายงานนะคะว่าโบรกเกอร์ค้าน้ำตาลรายใหญ่ของโลกเข้ามาว่าต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลผลิตน้ำตาลทั่วโลกจะลดลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ หก ปีค่ะ เนื่องจากผลผลิตของอ้อยของบราซิลนะคะ ผู้ผลิตและก็ส่งออกน้ำตาลรายใหญ่ที่สุดของโลก ได้รับความเสียหายจากภัยแล้งนะคะ ซึ่ง Data Grow นะคะ บริษัทที่ปรึกษาทางด้านการเกษตรนะคะ คาดว่าน้ำตาลจากบราซิลจะครองส่วนแบ่งตลาดที่อยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำตาลดิบที่จะซื้อขายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งโบรกเกอร์สินค้าผลิตภัณฑ์จากฝรั่งเศสเองเชื่อว่าผลผลิตน้ำตาลนะคะ น่าจะตึงตัวมากในช่วงไตรมาสที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับวินบรินมานะคะ หนึ่งในผู้ค้าน้ำตาลรายใหญ่ที่สุดก็ได้กล่าวว่าตลาดโลกน้ำตาลกำลังเผชิญความเสี่ยงนะคะ อย่างมากที่จะเกิดขึ้น ก็คือเกิดจาก การขาดแคลนน้ำตาลของบราซิลในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากสินค้าคงคลังนะคะของบราซิลต่ำ และการเริ่มการผลิตน้ำตาลในปี หกแปดทับหกเก้า ของบราซิล ก็จะเป็นไปอย่างล่าช้า จากผลผลิตอ้อยที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งล่าสุดนะคะ มีรายงานเข้ามาว่าได้ออกตรวจสอบสต็อกโรงงานน้ำตาลในบราซิล ทีละโรงนะคะ ก็พบว่าสต็อกได้ลดลงมากจาก สี่จุดสาม ล้านตันเหลือแค่ หนึ่งจุดเก้า ล้านตันเท่านั้นค่ะ โดยสต็อกน้ำตาลดิบนะคะ ณ วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหลือเพียง เก้าแสน ตันเท่านั้น ซึ่งต่ำสุดเท่า เท่าที่มีการรายงานมานะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือจึงเป็นเหตุที่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมผลผลิตน้ำตาลจึงมีความตึงตัวมาก สำหรับราคาน้ำตาลที่คาดว่าจะพุ่งขึ้นมากนะจากสถานการณ์อุปทานน้ำตาลตึงตัวเข้าเอาเข้าจริงนะคะ ยังคงซื้อขายกันอยู่ที่ระดับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เซนต์ต่อปอนด์ แต่ราคาอาจจะปรับตัวสูงนะคะ ขึ้นอยู่กับผลผลิตอ้อยจริงของบราซิลที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง ลดลงมากแค่ไหนการ กับการสต็อกน้ำตาลภายในประเทศของอินเดียนะคะ ก็จะตามนี้สำหรับเรานะคะมาจับตาอ้อยขั้นต้นนะคะ ก็คือต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นั่นเองค่ะ ซึ่งด้านผลผลิตอ้อยและน้ำตาลทรายของประเทศไทยในปี หกหกทับหกเจ็ด ใน ครอบที่ผ่านมานะคะ อยู่ที่ แปดสิบสอง ตัน แปดสิบสอง ล้านตัน ปริมาณอ้อยเข้าโรงงานน้ำตาล แบ่งเป็นอ้อยสดประมาณ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด ล้านตันนะคะ อ้อยไฟไหม้ ยี่สิบสี่ ล้านตัน ผลิตน้ำตาลทรายได้ในปริมาณที่ปริมาณ แปด ล้านตันค่ะ โดยอ้อยที่ส่งเข้าโรงงานน้ำตาลในปี หกหกทับหกเจ็ด เมื่อเทียบกับปี หกห้าทับหกหก ก็พบว่ามีปริมาณลดลงนะคะ ลดลง สิบสองจุด สี่แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขณะที่ผลผลิตอ้อยและน้ำตาลทรายปี หกเจ็ดทับหกแปด ทางชาวไร่อ้อยคาดว่าจะอยู่ที่ระดับ เก้าสิบสาม ล้านตัน ส่วนสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายคาด ว่าจะอยู่ที่ เก้าสิบสอง ล้านตัน หรือปริมาณอ้อย เพิ่มขึ้นจากปี หกหกทับหกเจ็ด แน่นอนค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามผลผลิตอ้อยของบราซิลที่ลดลงจากภัยแล้งนะคะ จนโบรกเกอร์น้ำตาลโลกคาดว่าน้ำตาลจะตึงตัวในช่วงไตรมาสแรกของปี หกแปด นั้น จะสร้างความหวังให้กับชาวไร่อ้อยและก็โรงน้ำตาล จะสามารถจำหน่ายน้ำตาลทรายในราคาที่สูงขึ้นได้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเมื่อคำนวณกลับมาเมื่อการคำนวณกลับมาเป็นราคาอ้อยของชาวไร่อ้อยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ หรือไม่ต่ำกว่าราคาอ้อยขั้นต้นของปี หกหกทับหกเจ็ด ที่สูงเป็นประวัติการณ์ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทต่อตันนั่นเอง ซึ่งคำนวณจากราคาน้ำตาลโลกที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสามห้า เซนต์ต่อปอนด์ค่ะ สำหรับชาวไร่อ้อยมีความหวังจากราคาน้ำตาลในตลาดโลกจะปรับตัวสูงขึ้นจากความตึงตัวของผลผลิตน้ำตาลของบราซิล ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจะเกิดการขาดแคลนนะคะ ขณะที่ต้นทุนการปลูกอ้อยของชาวไร่อ้อยเองอยู่ที่ตันละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนั่นเอง นั่นหมายความว่าราคาอ้อยขั้นต้นที่ชาวไร่อ้อยจะไม่ขาดทุน ต้องสูงกว่าตันละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เหมือนอย่างปี หกหกทับหกเจ็ด นะคะ หากคำนวณราคาอ้อยขั้นต้นจากราคาน้ำตาลทรายในขณะนี้ที่วิ่งอยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เซนต์ต่อปอนด์ ชาวไร่อ้อยก็จะได้รับอ้อยราคาอ้อย ตันละ ราคาอ้อยขั้นต้นนะคะของปี หกเจ็ดทับหกแปด อยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อตันเท่านั้นนะคะ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายระบุคาดราคาไม่พุ่งอย่างที่หวังนั่นเองค่ะหัวหน้าสำนักงานสมาคมกลุ่มชาวไร่อ้อยเขตเจ็ดนะคะ
ซึ่งค่ะ
หัวหน้าสำนักงานสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย ก็ได้กล่าวว่าผลจากการที่บราซิลมีผลผลิตอ้อยลดลงจากปัญหาภัยแล้ง และก็ไฟไหม้นะคะ อาจจะส่งผลต่อราคาน้ำตาลตลาดโลก ที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยไปอยู่ที่ ยี่สิบสาม เซนต์ต่อปอนด์ จากปัจจุบันอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เซนต์ต่อปอนด์ แม้ว่าในข้อเท็จจริงแล้วนะคะ ประเทศที่ผลิตเป็นผู้ผลิตน้ำตาลรายใหญ่อย่างอินเดียและก็ประเทศไทย จะมีผลผลิตเพิ่มขึ้น และก็อาจจะทดแทนส่วนที่ผลผลิตอ้อยของบราซิลหายไป แต่ก็ไม่ได้ชดเชยนะคะ ปริมาณน้ำตาลที่หายไปจากตลาดโลกมากนัก เพราะด้วยปริมาณอ้อยของบราซิลมีจำนวนมากค่ะ ต่อให้ผลผลิตจากไทยเข้าไปแทนก็ไม่สามารถทดแทนส่วนที่บราซิลหายไปได้นะคะ ดังนั้นในฤดูการผลิตปี หกแปดทับหกเก้า ทางสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยก็ได้มีการคาดว่าราคาตลาดน้ำตาลโลกนะคะ อาจจะทรงตัวอยู่ในระดับที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เซนต์ต่อปอนด์ หรือไปแตะที่ ยี่สิบสาม เซนต์ต่อปอนด์ ขึ้นอยู่ว่า ผลผลิตอ้อยทั่วโลกจะลดลงหรือไม่ แต่ดูแนวโน้มแล้วสภาพอากาศของไทยฝนดี ผลผลิตอ้อยจึงค่อนข้างที่จะมากกว่าปีที่ผ่านมาก็คือปี หกหกทับหกเจ็ด นะคะ ซึ่งราคาน้ำตาลจะพุ่งไปได้อีก จากสาเหตุที่ว่าบราซิลจะต้องเกิดหายนะภัยแล้งอย่างหนัก และก็เจอปัญหาโรคพืชพร้อมกันนะคะ จนทำให้ผลผลิตอ้อยลดลงอย่างต่อเนื่อง ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอาจจะทำให้ราคาน้ำตาลในตลาดโลกปรับตัวมาอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนต์ต่อปอนด์ค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามสถานการณ์อยู่ในลักษณะค่อนข้างที่จะประเมินได้ยาก ว่าสถานการณ์หรือว่าในฤดูกาลหน้าปี หกเจ็ดทับหกแปด นี้นะคะ จะเป็นอย่างไร เพราะตัวแปรทุกอย่างมันคือเรื่องของสภาพอากาศว่าจะดีหรือว่าแล้งนะคะ อันนี้นายธนาทิพย์นะคะได้กล่าวไว้ ในขณะที่ผลผลิตอ้อยในไทยฤดูกาลนี้นะคะ ที่กำลังจะเปิดหีบในช่วงธันวาคมนี้ คาดว่าจะมีอ้อยเข้าหีบประมาณ เก้าสิบสาม ล้านตัน ผลิตน้ำตาลได้ประมาณ สิบ ล้านตันค่ะ เมื่อดูราคาน้ำตาลโลกแล้วก็คือ ยี่สิบเอ็ด เซนต์ต่อปอนด์ จึงคาดว่าในการประชุมคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย เมื่อพิจารณาราคาอ้อยขั้นต้นของปี หกเจ็ดทับหกแปด ในเร็วๆนี้ เมื่ออ้อยขั้นต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท หรือว่าคำนวณแล้วอาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน หรือลดลงจากอ้อยขั้นต้นเมื่อฤดูกาลที่แล้ว หกหกทับหกเจ็ด ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อตัน เพราะราคาน้ำตาลตลาดโลกพุ่งไปอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เซนต์ต่อปอนด์ แม้ว่าผลผลิตอ้อยจะต่ำเหลือเพียง แปดสิบสอง ล้านตันก็ตามนะคะ